มาต่อกันที่คุณโยยศวดีกันบ้างค่ะ
โอเค มากันถึงคุณโยเขาบอกไงนะปลื้มดาราอยู่คนหนึ่งใช่ไหมคนนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
กัวฟู่เฉิง
โอ้หล่อไหมคุณชอบไหมคุณปลื้มไหม
โอ้ยแซบอยู่นะอายุเยอะแล้วแต่ยังเป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่
รู้ได้ไง
ก็ดูจากหุ่นที่คุณโยเขาโพสต์สิจ้า
ดู นี่นะครับก็ไม่ยอมเปิดสถานะกับหนุ่มคนใหม่นะครับว่าตกลงนี่เป็นอะไรกันแน่นะครับแต่ใครจะรู้นะครับว่าหนุ่มที่นางแบบสาวก้านยาวอย่างคุณโยยศวดีเนี่ยออกอาการปลื้มเป็นพิเศษนั่นก็คือ กัวฟู่เฉิงนั่นเองโอ้โหดูหุ่นดิ
ใช่นี่ ดูสิ
คุณเชื่อไหมวันนี้ผมเพิ่งดูหนังเขาช่วงบ่ายเนี่ยก่อนมาจัดรายการนี่แหละ
อ๋อฮะ
บอกชอบมากชอบมานานแล้วดูแล้วเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีเมื่อไม่นานนี้นะครับเธอยังโพสต์ภาพของเขาโชว์ซิกแพคพร้อมกับคอมเมนต์ใต้ภาพด้วยฮะ
两人的情欲短讯和晨晨的露骨照。同时，R 小姐又爆料指晨晨跟她暗交。
เคยเจอคุณกัวฟู่เฉิงตอนเราทำงานที่ฮ่องกงตอนเราเป็นเด็กๆเลยนะใช่ไหม เขาหล่อนะแต่เขามีชื่อเสียงว่าเขาอาจจะไม่ใช่ชายแท้อะไรเงี้ยนะโยว่าไม่เกี่ยวอะสำหรับโยเนี่ยชายแท้ชายไม่แท้คนที่ดูแลตัวเองก็คือเพศเหมือนกันก็ถือว่าเขาก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดในวัยของเขาว่าดูอย่างก็คนอายุ30เลยอะ
ประทับใจอะไรในตัวเขาบ้าง
จริงๆขอ add IG ไปเขายังไม่รับนะ <laughs> ล้อเล่น โยว่าประทับใจที่ว่าโยชอบคนดูแลตัวเองโดยที่ไม่หมายว่าเราจะอายุเท่าไหร่
แล้ว add IG ไปนี่ add IG จริงด้วยใช่ไหม
ยังไม่ได้เช็คนะเดี๋ยวขอดูว่าเขารับยัง
ถ้าเขารับล่ะครับ
ก็จะบอกเลยว่า Aaron you're perfect <laughs> โอเค
แหม่เป็นปลื้มออกหน้าออกตาขนาดนี้ระวังหวานใจตัวจริงที่ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะเขาจะน้อยใจนะคะ แต่ชอบภาพแบบนี้นะดูมีลุ้นดิ
ใช่ไหม
เนาะเปล่าไม่ได้หมายถึงภาพคุณโยภาพคุณกัวฟู่เฉิงลุ้นว่ามันจะต่ำกว่านั้นอีกไหมเกงอ่ะ
หรือว่าถอดล่างจะฟิตเหมือนข้างบนไหมเงี้ยแหละ
<laughs> ป้าฉันหมายถึงภาพคุณโยนั่นแหละเฮ้ยแต่หุ่นเป๊ะจริงๆอ่ะ
แหมเฮ้ยตก
เป๊ะ
แปลกใจมากเลยดูวันนี้ดูเรื่องโควอก่อนมาเนี่ยผมจะบอกทำไมมันเท่อย่างเงี้ยวะดูมุมไหนมันก็ดูเท่
อ๋อ นี่ไง และเห็นบอกว่าล่าสุดนี้เพิ่งมาเมืองไทยเพื่อนเห็นอาบแดดอยู่
เหรอสีลมซอยสองว่ะ
บอกให้ถ่ายรูปมา เฮ้ยเอ็มโพเรียมอะไรนี่อย่างงี้น่าเกลียดจริงๆเลยนั่นเป็นแค่ข่าวลือ
ตกลง อ๋อเหรอนี่คุณไปรู้ได้ไง
ไม่ได้หรอกอย่างน้อยชะนีก็ต้องมีความหวัง
นี่จะมีความหวังยังไงเนี่ย